แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะคลิปนี้ว่าด้วยประกันรายได้ยางพารานะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะคลิปนี้เคลียร์ประเด็นรายได้ยางพารา ธ.ก.ส.โอนเงินงวดแรกนะคะต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่อส่งกำลังใจให้กันนะคะ และที่สำคัญจะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่นะคะ ผู้ว่าการกยท.เคลียร์ชัดนะคะประกันรายได้ยางพาราปี 2 ต้องรอบอร์ดธ.ก.ส.เคาะปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ด้านธ.ก.ส. คอนเฟิร์มคาดว่าจะจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างยาง 3 ชนิดประมาณต้นเดือนธันวาคมทั้งสวนยางและคนกรีดยางนะคะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ช่วยเหลือชาวสวนยางพาราปีผลิต 2563/64 ภายใต้กรอบวงเงิน 10,042 ล้านบาทนะคะต้องเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยาง ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่นะคะกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมีนาคม 2564 ราคายางที่ประกันรายได้กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% 23 บาทต่อกิโลกรัมนะคะส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนรายละไม่เกิน 25 ไร่โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% นะคะ นายณกรณ์ ตรรกวิรพัทผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจนะคะถึงความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้ยางพาราปี 2 ยังเคาะราคากลางกำหนดราคาอ้างอิงที่จะจ่ายชดเชยชาวสวนยางเป้าหมายกว่า 1.8 ล้านรายยังไม่ได้ จะต้องรอมติที่ประชุมครม.
กล่าวคือต้องมีหนังสือยืนยันจากสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนในการส่งมาที่กยท.แต่ในระหว่างที่รอก็ได้มีการเรียกประชุมซักซ้อมเพื่อพูดคุยหารือกันก่อน จากนั้นจะต้องไปเสนอของคณะทำงานบริหารโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 2 ซึ่งในขณะนี้ต้องรอให้ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เซ็นลงนามแต่งตั้งคณะ กรรมการบริหารชุดใหม่ก่อน ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้แต่งตั้งเลย กระบวนการก็คือเมื่อมติครม.อนุมัติเห็นชอบแล้ว ก็กำลังรอมติครม.ออกมาจากสำนักนายกรัฐมนตรี จากนั้นถึงจะตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการที่มีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายแต่งตั้งเป็นประธาน แม้ว่าจะเป็นคณะกรรมการชุดเดิม ก็จะต้องแต่งตั้งใหม่ เมื่อได้รับการแต่งตั้งก็ต้องมาประชุมแนวทางการ หรือเพื่อที่จะหารือราคากลางเพื่อชดเชยส่วนต่างในยางแต่ละชนิด วันนี้ก็ทำควบคู่กันไปเพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เพื่อเตรียมความพร้อม ไม่ต้องรอขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งถึงเวลาจะได้จ่ายได้เลย สุดท้ายการจ่ายต้องรอประชุมบอร์ดของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธ.ก.ส.ซึ่งจะมีขึ้นในประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพราะเดิมของธ.ก.ส.แค่อนุมัติในหลักการ หากจะใช้เงินงบประมาณจริงของธ.ก.ส.จะต้องมาอนุมัติเห็นชอบอีกครั้ง นายนกรกล่าวว่า ตอนนี้ผมทำทุกอย่างรอไว้แล้ว อยากจะฝากถึงเกษตรกรชาวสวนยาง ว่ากระบวนการทางได้เตรียมความพร้อมไว้เพื่อเป็นการช่วยเหลือ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งในเรื่องมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในช่วงราคายางผันผวน ซึ่งโครงการนี้ได้ให้ความสำคัญมีการดำเนินการคู่ขนานเตรียมความพร้อมไว้ อยากให้พี่น้องสบายใจว่าเราเร่งที่จะทำให้ด่วนที่สุด กระบวนการในตอนนี้เหลือแค่บอร์ดธ.ก.ส.เห็นชอบทั้งนั้น ซึ่งเป็นการดำเนินตามระเบียบขั้นตอนเท่านั้นเอง เมื่อบอร์ดธ.ก.ส.เห็นชอบแล้ว หลังจากนั้นก็คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้ชาวสวนกว่า 1.8 ล้านรายได้ทันที ขอให้เกษตรกรอดใจรอนิดนึง ด้านแหล่งข่าวธ.ก.ส.นะคะ กล่าวยืนยันว่า สาเหตุที่จำเป็นต้องรอบอร์ดธ.ก.ส.เห็นชอบ แต่ประกันรายได้ข้าวที่สามารถจ่ายแล้วเคาะราคาได้ทันทีเนื่องจากประกันรายได้ข้าวเข้าคณะกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ตั้งแต่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว แล้วได้ไปขอบอร์ดธ.ก.ส.ไว้ล่วงหน้าแล้ว ว่าหากครม.เห็นชอบแล้วเริ่มจ่ายทันที แต่ยางพาราคณะกรรมการเพิ่งผ่านเห็นชอบมาช่วงหลัง แต่ก่อนหน้านั้นในส่วนของยางพารา มีแต่ขอทำเรื่องขอขยายรอบวงเงินประกันรายได้ในระยะที่ 1 ให้ธ.ก.ส.จ่ายเพิ่มเติมกว่า 2,000 ล้านบาท แต่ตัวโครงการประกันรายได้ปี 2 ยังไม่ได้ขอ จึงต้องรอบอร์ดธ.ก.ส.อนุมัติเห็นชอบ ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อเห็นชอบแล้วคาดว่าประมาณต้นเดือนธันวาคมจะสามารถจ่ายเงินประกันรายได้ ยางพาราปี 2 งวดที่ 1 ทันที นี่คืออัปเดตล่าสุดนะคะจากฐานเศรษฐกิจประกันรายได้ยางพาราปี 2 นะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนยางทุกคนอดใจรออีกนิดหนึ่งนะคะ